Moment ก็เลยอาจจะหายากหน่อยนะแต่ว่าก็มี moment ที่โฟร์ใส่เสื้อผมไง ดังนั้น ดีใจกันแทบตายเลยใช่ไหมล่ะจะรู้นะ <laughs> แต่ว่าตอนนั้นคือผมก็กลับมาในห้องใช่ไหม แล้ว ตอนนั้นผมก็จะอาบน้ำแล้วพอผมอาบน้ำเสร็จอะผมออกมา ผมก็ใส่ผ้าขนหนูอยู่ใช่ไหมแล้วก็ จะหาชุดนอนของผมแต่หาไม่เจอสักทีมีแต่กางเกง ผมก็เลยแบบอ้าวแล้วชุดนอนไปไหนแล้วโฟร์ก็เดินเข้ามาในห้องอีกทีคือใส่ชุดนอนผมอยู่ ผมฮะ ชุดกู <laughs> ไอ้โฟกูยืมหน่อยแล้วกันไหนๆมึงก็ไม่ได้ใส่อยู่แล้วแล้วมันก็เดินออกไปพร้อมกับชุดผมแล้วก็ไปนอนห้องอื่นงงปะ คืออะไรวะ <laughs> I don't understand งงมากแต่ก็วันนั้นสรุปก็คือผมไม่มีเสื้อใส่ คือให้โฟร์ไปใส่ เฉลยแล้วนะคุณนะ พอใจนะสาววายก็เอาเก็บไปฝันกันนะ